น้องพานยังอยู่ น้องพานไม่ขึ้นไลฟ์แล้วจ้า เครื่องร้อนเหรอ ใช่ไหมเครื่องร้อนเหรอน้องพันไม่ขึ้นไลฟ์ ขยันเอาเด้อ ขยันขึ้นขยันลงเอาเด้อ ตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ตัวเองไป เครื่องนั้นก็จอดไปให้บ่าวเพชรอยู่ข้างบนนู่นแหละ เครื่องนี้ก็ต้องส่งงานพี่ยูเนาะ ก็ต้องส่งงานพี่ยูด้วย มาส่งงานพี่ยูทั้งดูแลวัดหน้าที่การงาน นอนแต่วันหัววันให้บ่าวเพชรไปจอดให้พี่ลินอ๋อจ้าไม่เป็นไร ก็ว่าอยู่น้องพัน โอเซโอเซ มันร้อนเราก็ปรับเอา ร้อนเราก็ขึ้นตอนช่วงไหนที่เครื่องมันไหวโทรศัพท์มันไหวเราก็ทำเอา นั่นแหละทำไป พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ไป ขึ้นไหวเหรอตอนเที่ยงได้ใช่ไหมเครื่องโทรศัพท์ไม่ร้อนใช่ไหมเที่ยงครึ่ง